สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเบรกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายกัน ไป โอ้โห ยิงหัวเลย ได้ มา อะไรอ่ะ ย่อยยับอีกแล้ว โอ้โหไม่ยุติธรรมเลย มา นี่ไหนอ่ะอุ๊ย อยู่ไหน โอ้โห ยิงหัวอีกแล้ว แม่นเกินไปปะ มา โอ้โห แพ้ยาวๆเลยใช่ปะน่ะ ไป เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไป โอ้โห อะโถเอ้ย โอเคค่ะ EP นี้ก็แพ้อีกแล้วตามเคยนะคะ เราเจอกันใหม่หมาป่าเดียวดายค่ะ